โมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุปปัุตโตจะมหาเถโรสัมพุทธเทนะวิยากะโตมรันจะมารพันจะกโสอีกทานิมหาเถโร นมัสิตตาวาปติถิโตอหังวันทามิอิธาเนวะอุปปัคุตตังจะมหาเถรังยังยังอุปปัทะวังชาตังวิทางเสติอเสสะโตมหาลาพังพระวันตุเมอุปัคุตโตจะมหาเถโรสัมพุธเทนะวิยากะโตมารันจะมาระพะันจาก โสอิทานิมหาเถโรนะมัสิตตาวาปาติถิโตอหังวันทามิอิทาเนวะอุปปคุตังจะมหาเถรังยังยังอุปปัทวังชาตังวิทางเสติอเสสะโตมหาลาพังภวันตุเมอุปปคุตโตจะมหาเถโรสัมพุธเทนะวิยากะโต มารันจะมาระพะลลันจากโสอีกทานิมหาเทโรนณัสิตตวาปติธิโตอะหังวันทามิอีกทาเนวะอุปปคุตตังจะมหาเถรังยังยังอุปปทะวังชาตังวิทังเสติอเสสะโตมหาลาพังพระวันตุเม มหาอุปปคุุโตจะมหาลาโภพุพธทธลาพังสัพเพชนาพระหูชนาะราชาปุริโสอิทิโยมานางนโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปียังมะมะสัตเทวะกังสัพรม,มกังมนุษย์สานังสัพพะลาพังพระวันตุเมเอหิจิตติจิตตังพันธนาง อุป,ปคุตโตจะมหาเทโรพุทธ,ธาสาวะกะอนุภาเวนะมรวิชัยนิรพยาเตชะปุณณา,าจากเทวะตานำปิมะนุษสานาปิเอหิจิตตังปิยังมะมะอิมังกายะพันทนันางอธิถานิปะออยิตสุตังอุปปัตสี